1พี่ยังแข่งเลยก๊อฟ
โดนหาพี่เองนะ
จง
เอา
ยอมรับความโกลาหล
ถ้า mage อย่างนี้เราสบายแล้วเราอิ่มและอิ่มอิ่ม บอกเลยตีอิ่มอิ่ม ยัดทั้งวันน่ะบอกเลย อยากเห็นพี่แข่งกับแบงค์ยูกิแบงค์ยูกิจะสู้พี่ได้เหรอตีเดี๋ยวตีหน้าอิ่มอิ่มนั่นแหละครับ โอ้โหเป็นไอ้นี่ด้วยว่ะเป็นไซโคนว่ะ
สวัสดี
มองข้าสิ ข้าคือผู้แทนของความตาย
เรารีดอ่ะเราต้องรีดเว้ยมีผลนะจากการจั่วกับไม่จั่ว คือมีโอกาสที่เราจะจั่วได้โหดเพเจอร์ได้ถูกไหมใส่กระทิงแดงตอนแข่งกระทิงแดงก็ไม่ช่วยเว้ยวันที่พี่แข่งอ่ะพี่ซัดกาแฟไปแบบซัดไปเยอะมากอ่ะแต่ถ้าจะซัดกาแฟต้องคิดดีๆนะ บางทีเราซัดกาแฟแล้วแม่งแพ้รอบแรกตกรอบ <laughs> นอนไม่หลับเลย <laughs> นอนไม่หลับเลยเหงาเลย1 damage สำคัญสำคัญสำคัญทุก damage เพราะฉะนั้นเราไม่ trade เขามีอะไรยิง2ไหมไม่มีมีแต่หน้า2มีแต่เดี๋ยวนะมีแต่ drop 3ที่เป็นเลือด25เขาจะมีคอยเขาจะมีไอตัวถ้าจะลงไอลด2ลงแล้วยิงก็ให้เขานะครับ ยัด ไอกระทิงแดงหรือกาแฟอ่ะคิดดีๆนะครับเฮ้ยกาแฟเซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะพี่แม่งโคตรไม่แนะนำอ่ะคือเล่าประสบการณ์ครั้งแรกเว้ยกาแฟแก้วแรกที่พี่กินในชีวิตอ่ะคือกาแฟเซเว่นอีเลฟเว่นเว้ยแล้วมันเหี้ยมากคือพี่อ่ะไม่เคยกินกาแฟเลยมากินไอ้กาแฟเซเว่นอีเลฟเว่นครั้งแรกอ่ะแล้วใจมันเล่นตุบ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 ในห้องเรียนเงี้ย
แบบนี้ดี
<laughs> คือไม่หลับจริงคือแม่งไม่หลับจริงแต่แม่งเรียนไม่รู้เรื่องเลย ก็ที่กาแฟเซเว่นแม่งแรงจริงถ้าใครกินครั้งแรกอย่าไปกินกาแฟเซเว่นเซเว่นนะครับ แม่งอย่างเอาอ่ะยัดครับ
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
แม่งสุดจริงกินแต่กาโตะครับกาโตะคืออะไรอ่ะ โอเคน่าจะมาแล้ว turn นี้ ฟีดเหรอ โอเคแปลว่า turn นี้ไม่น่ากลัวแล้วเพราะว่าไม่มีตัว summon ลงมา turn นี้ถ้าเป็นไซโคน ถ้าเป็นไซโคนเราไม่น่ากลัวเราไม่กลัวเลย โอเคถ้าเป็นไซโคนเราไม่กลัว จ่ายเลยไซโคนโอเค เราเอาอันนี้ตีสองเราเอาอันนี้ตีสองที เราอันนี้ตีสองทีขึ้นหน้าได้3 damage ได้3 damage ไม่มีบอร์ด กับเอาอันนี้ตีเอาดาบตี minion ลด3 damage มีบอร์ด3ตอนหน้าขึ้นบอร์ด6ซีรีแอคตีได้ตัวหนึ่ง ซีรีแอคตีตัวหนึ่งมีบอร์ด2เราชอบเคลียร์อย่างนี้ เราชอบเคลียร์ท่านี้มีบอร์ดก็ไม่แย่นะแล้วเราห้อยตัวนี้ไว้ เราห้อยอันนี้ไว้แล้วเดี๋ยวเรารวมถูกไหมปุ๊บเราละอันนี้ก่อนเพราะว่าจะลงดาบกับลงอันนี้เราลงอันนี้ก่อนเพราะว่าอันนี้มันได้ body ด้วยได้ body board ด้วยได้ดาบด้วยถูกไหมเคยกินอย่างอื่นแล้วใจเต้นไหมเคยแต่ไม่เดี๋ยวติด rate ไม่เอาไม่เอาน้ำหวานที่มีวุ้นมะพร้าวโอ้คือพี่อ่ะไม่ได้กลับพี่ไม่ได้กลับไทยมา5 ปีแล้ว5 ปีแล้วเว้ย พี่ก็เลยไม่รู้ว่าที่แม่งเป็น เฮ้ยชอบว่ะ ชอบเวอร์ตี้ว่ะคือมันแต่งได้มันแต่งรูปได้อ่ะ อันนี้ I don't care เลยนะ I don't care กับ damage เลยนะเดี๋ยวนะมันเล่นอันนี้ได้เล่นฮีโร่ได้เรา ยัดตีได้ถูกป่ะตอนหน้าเขา ping กลับเราอยากตีหน้าอยู่แล้วอะหน้ามันดีกว่าอยู่แล้วนะครับ
สมบัติทองไม่ต้องการอะไรแล้ว
แล้วเขาต้องเสียเวลาแวมแวะเคลียร์เพราะว่าเขาต้องกัน damage เราถูกป่ะ ตายแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วนะครับพี่อยู่ที่ไหนครับพี่อยู่ไหนวะอ๋ออยู่เกาหลีอยู่เกาหลี <laughs> นึกไม่ออกก็อยู่ไหนอยู่เกาหลีครับอยู่เกาหลีจุ๊บ ping นะก็ต้องจ่าย ping ก็ต้องจ่าย ping หรือไม่ก็ trade ถ้าจะเล่น body เต็มต้อง trade แต่ไม่ตีหน้าแน่นอนเพราะว่าหน้าเราหนาหมายถึงว่าเกาะเราเยอะไม่ใช่ว่าหน้าเราหนาแบบนั้นเข้าใจใช่ไหม เรียนครับเรียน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  โอเคโบเราไม่กลัว turn หน้าเราขึ้นในนี่ได้เราขึ้น Deathwing ได้เราขึ้นไอ้นี่ได้เราขึ้น Deathwing ได้-10 -10เราไม่กลัวเขาอาจจะมี Conjurer แยกได้ถูกปะถ้าแยกเราโบทิ้งเราไอ้นี่ทิ้งได้
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
I fear nothing พี่อายุ30ยังเรียนอยู่ครับ Conjurer ดีสุด
นั่นไง
เฮ้ย
ชาวเราเสพติดมัน
ชิบหายแล้วหมับเขาให้แล้วเวทใหญ่ กูอาร์คเรียว โอเค โอเค I don't care I don't care เพราะ you ไม่มี burst you ไม่มี burst damage โอเค โอเค ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว โดนระเบิดหนึ่งทีตายเลย โอเค ได้อันนี้กลับมา โอเค ตอนหน้าขึ้น Deathwing ได้ โอเค สวย I fear nothing
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
โอเค Deathwing ได้ Deathwing เคลียร์เกือบหมดยังไงเคลียร์ใหญ่ได้หนึ่งตัวแน่นอน อุ้ย ถ้าโดนก๊อปหายเลยนะ เหงาเลยนะมันมี Mirror Eternity 5 6 5นะ1 1 6 7 8 ได้ 7 8 ได้7 damage โอเคงั้นเราเปลี่ยน choice เราไม่เล่น Deathwing แล้วเราเปลี่ยน choice เราเปลี่ยน choice เราไม่เล่น Deathwing แล้ว อาจจะเป็นกันเวทปะถ้าก๊อปปี้แม่งโดนกันเองเราแพ้ถูกปะแต่ถ้าเล่นคู่นี้ไม่ตายแน่นอน1,000,000% สวย ระเบิดไป โอ้โห ไม่ระเบิดไว้อ๋อเดดวิงก่อนแล้ว mirror จะมา แต่ก็แพ้อยู่ดี ถ้าเป็น mirror เราแพ้ อ๋อนี่ต้องจ่ายนี่มาเคลียร์ เมื่อกี้ถ้าโบจะสวยกว่าปะ What the fuck โหมันแล้วว่ะ มัน gaming แล้วว่ะ เมื่อกี้ถ้าไม่เล่นท่าเนี้ย เราจะมี แปลว่าเขาไม่มีเว้ย What กูถามจริง อ่ะเต็มที่เต็มที่ เต็มที่จ้า โอ้โอ้
ระเบิดที่นี่ให้หลุดโลกไปเลย
แล้วกล่องมันเก่งจังอะไม่รู้กูยัด เหลือด็อกเตอร์บูมไป ถ้าเดดวิง ลงไป มันจะปุ๊บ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 ไม่ดีอะเดดวิงไม่ดี เอาดิครับ ไประเบิดทีเดียวก็ตายแล้วป่ะ หรือจะไม่ต้องทำอะไรเลย ถ้าสมมติว่าเราถ้าอันเนี้ยแล้วแม่งโดน counterspell อะเราไม่ต้องทำอะไรเลย เรานั่งเฉยๆแล้วรอระเบิด แล้วรอระเบิดตายเอง
ต้องเผาให้
อยู่แบบเหงาๆ เราคงจะได้รู้อะแบบไป อยู่อย่างเงาๆ เราคงจะได้รู้ โอเค โอเค เฮ้ยเขามือเต็มก็ไม่ระเบิดดิเขามือเต็มก็ไม่ระเบิด
สวัสดี
แต่ไม่เป็นไร แต่ไม่เป็นไร I no สน no care อยู่แล้ว
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
เฮ้ย mirror ไปดี mirror ไปดี ถ้าแม่งเหมือนเนี่ยโอ้โห อ้าวแล้วหลบกูไปตีตรงนู้นอีก จะเลอะแล้ว กูจะเลอะแล้วทีนี้
เสร็จแล้ว
การ์ดเต็มมือข้าแล้ว
จะเลอะแล้ว no สน no care ไปต้องไม่โบอ่ะถ้าจะเล่นท่านั้นแต่ว่าเมื่อกี้ก็ไม่ระเบิดถูกดีป่ะถ้าไม่โบเราก็แพ้แล้วถูกไหมเมื่อกี้เนี่ยไพโรบาลไม่ตายดิเหลือ6มาหน้า อ้าวทีนี้กลับเป็นกูเลย ด็อกเตอร์บูมไป ด็อกเตอร์บูมไป ตีไม่ได้ วอลผาดไป เต็มอีกโอ้โหเนี่ยเน้นเต็มมือนะเราอะเต็มมือนะเราเต็มมือก็ไม่เป็นไรแล้วก็ no สน no care no แห่ no ตี No สน no care no แฮ
การ์ดเต็มมือข้าแล้ว
no ตีครับผม อีกตัวหนึ่ง Eye for an Eye กับ Hidden Wisdom เน้นเต็มเน้นเต็มไม่เป็นไร ถ้าเป็น Eye ถ้าเป็น Hidden Wisdom อ่ะ เราไอ้นี่ได้นะเราแกล้ง trigger ได้นะเราแกล้งเขาจั่วไวอ่ะ เอ้ยโอ้โหทำเป็นเข้ม ตำรวจล้อมไปหมดแล้วน้องเตี๋ยว ตำรวจล้อมไปหมดแล้ว โอ้โหตำรวจล้อม อ้าว อย่างนี้แพ้เลยดิ ถ้าเป็น Eye for an Eye ชนะถ้าเป็น Hidden Wisdom ชนะ 100%เอาไม่ใช่นี่หว่า อ่ะลงไปก่อนลงไปก่อนใจเย็นเย็นใจเย็น ขอจั่วใบหนึ่งสิ โอเค
การ์ดเต็มมือข้าแล้ว
no สน no care no แฮ no ตีอยู่แล้ว เจ้าจะดีการจับกุมได้ยังไง
อืม
ลืมว่าโดน freeze ลืมว่า freeze อยู่ลืมว่า freeze อยู่มีคนรู้ด้วยอ่ะว่าเราแบบไม่ได้มองว่าเราโดน freeze อยู่ทวง Demon Hunter Basic ได้ไหมครับ Hunter Demon Basic พรุ่งนี้เอ้ยต้องอีก2วันนะถึงจะเล่นได้ ถามจริง เอาจ่ายจ่ายต้องจ่าย must pay ไว้เนี่ยเราอ่ะ โอเค โอเค let's see what should I do What should I do I should pay this one first ต้องจั่วก่อนนะไม่งั้นไอ้นี่
ต้องเผาให้
เอาแล้วเจอโลกกระแทก ของดี ก็ท่านี้ก็จะไม่ตายถูกปะ เราก็จะไม่ตายแล้วก็เราสามารถจั่วลัชมาได้ทีนึงก็จะกลายเป็น ซ้ายซ้ายเดี๋ยวนะ1 4จะเป็น1 1 2 6ขาด1มาหน้า แต่ต้องฆ่าตัวนี้ไปก่อน
เผาให้วอด
เฮ้ยล้นเอ้าไม่โดนอีกแล้ว เก่งจังอะ
การ์ดเต็มมือข้าแล้ว
ถามจริง ถามจริงๆคือไม่โดนอ่ะก็เขาไม่โดนอ่ะ ยังไม่มอบอีกเหรอ นี่มันอะไรของมันวะน่ะ เขาเหลือกี่ใบครับมองไม่เห็นเขาเหลือ15ใบ ระเบิด7ลูก ไม่โดนเลย ไม่โดนเลย ถามจริงโอเค10ใบ
แบบเวลาจะหมดแล้ว
ตำรวจล้อมไปหมดแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าเดี๋ยวนะคิดแป๊บ
มีข่าวมาบอก
ฟ้าเป็นมือข้าแล้ว
ยังอีกยังไปโน่นอีก ดร.บูมไม่ได้ตายแล้วเหรอครับ ตายไปแล้วนี่ ถามจริง <laughs> ชอบอ่ะ เฮ้ยสนุกสนุกสนุกพี่ชอบพี่ชอบพี่ชอบถึก เมดถึกถึก ของน้องเตี๋ยว เฮ้ยต้องเปิดแล้วต้องเปิดแล้ว เปิดตัวเปิดใจแล้ว
พลังเจ้า ไร้สิ้นสุด
เธอน่าจะรับ15จะรับได้แค่15ถูกไหมถ้าโบรเนี่ยเราจะเหลือเดดวิงถูกป่ะอ่าฮะเราจะเหลือเดดวิงกับเศษอีก2ตัว ซึ่งไม่แย่นะแล้วเดดวิงแล้วไอตัวระเบิดก็ไปยิงโดน1 1 1 2ตัวของเราถูกป่ะแล้วเรากด Hero Power ผ่าน ซึ่งเขาจะตายอยู่แล้วอะถ้าเราจั่ว Pillager ได้จั่วด็อกเตอร์จั่วอะไรได้จั่ว Pillager ได้ชนะจั่วกอบบินก็ชนะถูกป่ะแล้วตาหน้าเขาโดนระเบิดแน่นอนโบไปเลยไป ไม่เสี่ยงนะครับไม่เสี่ยง ดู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  ดึมดึมดึมตุบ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  โอเค เปิดเพลงให้ระเบิดด้วย
เวทมนต์ของข้าจะทำลายเจ้า
เปิดเพลงให้ระเบิดด้วยไป ไม่มา
เวทมนต์ของข้าจะทำลายเจ้า
ไม่มาไม่มาไม่มา
วันหนึ่งข้าจะเป็นอย่างท่าน
เฮ้ยมาแล้วว่ะสุดจัดหน้าแตก ตามจริงไม่จะไม่โดนจริงเหรอ ระเบิดไม่โดนโคโรนาปะวะแม่งกักตัว14วัน เออต้องอย่างนี้ดิวะ What the fuck เอ้า
เสร็จแล้ว
เวทมนต์ของข้าจะทำลายเจ้า
ไป ต้องมาแล้วน้องเตี๋ยว What the fuck
สวัสดี
กูอาร์คเรียว
ฉลาดมาก
ขอบคุณน้องเตี๋ยวนะครับมาเล่นด้วยกันสนุกมากนะครับ โอเคนะครับก็ไพโล3ใบยังไม่ตายถือว่าโอเคนะครับ โอเคฝากกด follow ไว้ด้วยนะครับฝาก follow แล้วเดี๋ยวคลิปย้อนหลังเราลงให้ทาง YouTube นะครับคลิปน้องเตี๋ยวลงแน่นอนเดี๋ยวไปตัดให้เดี๋ยวเสร็จแล้วแม่งไปตัดเลยมันจัด โอเคครับเจอกันครับสวัสดีครับ
So we won't fall until gravity is gone. We've been on this road too long, so long. And I can't stop.